สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปกันอยู่ในตอนนี้ ซึ่งในคลิปนี้มาอัปเดตโปรโมชั่นกันแบบด่วนๆกันเลยนะครับซึ่งโปรโมชั่นตอนนี้ออกมาแบบสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับออกมาเมื่อช่วงตอนเช้าประมาณ 10 โมงกว่าๆผมได้รับข้อมูลตัวนี้นะครับแล้วก็ ศึกษาข้อมูลแล้วก็นำมาบันทึกคลิปให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับทราบกันในตอนนี้นะครับ ออกมาในวันที่ 18 มกราคม 2565 นะครับกับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับตัวนี้สำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับเบอร์เก่าไม่ได้นะครับต้องเป็นเบอร์ใหม่เท่านั้นและเบอร์ที่เปิดใหม่นั้นจะต้องเป็นเบอร์ที่เปิดมาไม่เกิน 7 วันถ้าเกิน 7 วันไปแล้วไม่สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับกับความเร็ว 30 เมกะบิต per sec ในราคา 236 บาทอันนี้รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ236 บาทรวมภาษีแล้วครับระยะเวลาการใช้งาน 30 วันนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยแล้วก็ต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบนะครับทั้งรอบปัจจุบันเนี่ย6รอบคือต่ออีก 5 รอบแล้วก็รวมรอบปัจจุบันก็เป็น 6 รอบนะครับ การสมัครกดดอกจัน104ดอกจัน330ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับนี่คือรหัสในการกดสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ของ ดีแทค ในระบบเติมเงินและก็เป็นลูกค้าเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับเน็ตแรง speed แรงไม่อั้นนะครับราคาคุ้มกว่าเดิมปกติสูงสุดมันอยู่ที่20 เมก ราคา300 บาทแต่ตัวนี้เพิ่ม speed ขึ้นมาเป็น30 เมกแล้วก็ราคาลดลงเหลือ236 บาทนะครับ30 วันเหมือนกัน ซึ่งถือว่าโปรโมชั่นตัวนี้มันค่อนข้างที่จะคุ้มและก็ตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่เอามาใช้ แบบต้องการความเร็วสูงๆความเร็วเยอะๆนะครับ ดีแทค ถือว่าเป็นค่ายที่ 2 ที่ออกแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว30 เมกขึ้นมาในระบบเติมเงินนะครับเจ้าแรกที่ออกมาก่อนเลยก็คือ TrueMove และตอนนี้ ดีแทค เขาก็ออกตามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสาวกของ ดีแทค สามารถที่จะทดลองโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยนะครับว่ามันแรงจริงหรือไม่มันคุ้มจริงหรือไม่นะครับในเขตพื้นที่ของท่านสามารถติดต่อ สอบถามร้านค้าได้เลยนะครับ77 จังหวัดทั่วประเทศไทยทุกร้านค้าที่ขายซิม ดีแทค สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยนะครับ โดยการกดรหัสดอกจัน104ดอกจัน330ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออก ซึ่ง ถ้าคุณผู้ชมต้องการจะเอาโทรฟรีเพิ่มนะครับก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก50 บาท กดดอกจัน104ดอกจัน90ดอกจัน8488034สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกในการซื้อแพ็กเกจค่าโทรเพิ่มนะครับจ่ายเพิ่มอีก50 บาทก็รวมทั้งหมดเป็น286 บาทได้ทั้งเน็ตได้ทั้งโทรโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยการโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน15 นาทีวางโทรวางโทรวางโทรตลอด24 ชั่วโมงตลอด30 วันของแพ็กเกจนะครับแต่ว่าการซื้อโทรฟรีเพิ่มนั้นซื้อได้แค่3รอบ รอบปัจจุบันคือรอบที่1แล้วก็ต่ออีก2รอบรวมทั้งหมดเป็น3รอบในการซื้อแพ็กเกจโทรฟรีเพิ่มส่วนแพ็กเกจโปรโมชั่นเน็ตอย่างเดียวนั้นได้6รอบนะครับรอบปัจจุบันนับ1แล้วก็ต่อไปอีก5รอบรวมเป็นทั้งหมด6รอบนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเข้าใจตรงกันนะครับว่าในแพ็กเกจตัวเนี้ยถ้าจะเอาโทรฟรีเพิ่มมันได้แค่3รอบแต่ส่วนตัวเน็ตอย่างเดียวนั้นมันได้แค่6รอบนะครับต่อ1เบอร์ นะครับก็สามารถที่จะสมัครกันได้และก็เงื่อนไขอื่นๆนะครับเขาบอกไว้ว่าตัวเนี้ย ไม่เหมาะกับการเอามาใช้ในการโหลดบิตคนที่ใช้โปรแกรมโหลดบิตโหลดข้อมูลเยอะๆไม่เหมาะสำหรับโปรโมชั่นตัวนี้เพราะเขาใส่ไว้เงื่อนไขอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านล่างแถวๆนี้เขาบอกว่าไม่อนุญาตให้เอามาใช้ในการโหลดบิตเนี่ย BitTorrent เนี่ยนะครับ หรือการใช้ในเชิงพาณิชย์ที่มีการดาวน์โหลดข้อมูลดึงข้อมูลเยอะๆเขาไม่อนุญาตนะครับเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ในการปล่อย hotspot ปล่อย Wi-Fi ให้กับคนในบ้านอะไรเงี้ยใส่ในเราเตอร์ Wi-Fi ตัวนี้ยังได้อยู่นะครับใช้เน็ตแบบปกติทั่วไปอ่ะมันยังได้อยู่ นะครับไม่ผิดเงื่อนไขแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอามาใช้ในการปล่อยตัวโหลดบิตอ่ะนะครับมันก็จะเป็นการดึงข้อมูลเยอะแล้วเดี๋ยวทางบริษัทเขาก็จะลดความเร็วของเราลงนะครับมันติดเงื่อนไขอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่เอามาใช้ในการปล่อย hotspot ทั่วๆไป ดูหนังฟังเพลงนู่นนี่นั่นเล่นเน็ตเล่นนู่นนี่นั่นนะครับทั่วๆไปในบ้านปล่อย hotspot ในบ้านเอามาใส่ในเราเตอร์ใส่ซิมใช้ในบ้านปกติทั่วไปอ่ะนะครับเล่นเน็ตปกติทั่วไปอ่ะไม่มีปัญหานะครับมันความเร็วไม่ลดนะครับอันนี้เราเข้าใจตรงกันตามนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆก็เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะครับว่า77จังหวัดสามารถที่จะกดสมัครได้ โปรโมชั่นตัวนี้ซิมที่อยู่ในเซเว่นไม่เข้าร่วมโครงการนะครับเพราะว่าในเซเว่นเขามีโปรโมชั่นพิเศษของเขาอยู่ในเฉพาะของเซเว่นอย่างเดียวนะครับแต่ตัวเนี้ย มันอยู่นอกเซเว่นเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไปซื้อซิมจากเซเว่นมาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นซื้อซิมต้องซื้อจากนอกเซเว่นคือร้านลูกตู้ทั่วๆไปร้านขายมือถือร้านขายซิมทั่วๆไปนะครับสามารถที่จะ ซื้อซิมมาแล้วก็ทำการลงทะเบียนซิมให้เรียบร้อยแล้วก็เติมเงินเข้าไปแล้วก็กดรหัสในการสมัครนะครับถ้าจะเอาเน็ตอย่างเดียวแล้วก็เติมเงินไป240 บาทแต่ถ้าจะเอาโทรฟรีเพิ่มเข้าไปด้วยอีก50 บาทนะครับก็รวมเป็น286 บาทก็เติมเงินเข้าไปสัก290 บาทนะครับแล้วก็กดรหัส ในการสมัครเน็ตแล้วก็สมัครโทรฟรีกันได้เลยนะครับ ย้ำว่าเป็นเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับ เบอร์เก่ายังไม่ได้สิทธิ์นะครับ เบอร์เก่ายังไม่ได้สิทธิ์นั่นคือเรื่องราวของแพ็กเกจโปรโมชั่น แล้วก็โปรโมชั่นตัวนี้ก็สามารถที่จะสมัครได้จนกระทั่งถึงสิ้นเดือนมกราคม 2565 นี้นะครับ ระยะเวลาของโปรโมชั่นก็คือ 18 มกราคมถึง 31 มกราคม 2565 นี้นะครับ แล้วก็มันอยู่ในระบบไปอีก 5 เดือน รวมทั้งเดือนปัจจุบันก็เป็น 6 เดือน นะครับ ก็ถือว่ารายละเอียดครบถ้วนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยโทรไปที่ ดีแทค Call Center ก็ได้นะครับ 1678 สำหรับ ดีแทค Call Center โดยการโทรไปนั้นโทรครั้งละ 3 บาทของ ดีแทค Call Center นะครับ รอสายเป็นชั่วโมง เราก็จะต้องรอนะครับ เพราะเราจ่ายเงินไปแล้ว 3 บาทในการโทรหา Call Center ของ ดีแทค นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโปรโมชั่นอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวก็จะนำมาอัปเดตกันแบบด่วนๆกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกดติดตามช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ เวลามีข้อมูลข่าวสารโปรโมชั่นอะไรที่มันใหม่ๆ ด่วนๆ พิเศษพิเศษนะครับ ด่วนๆเนี่ยก็จะได้ทันเหตุการณ์กับแพ็กเกจโปรโมชั่นที่ออกมาณตอนนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทีมงานของ ดีแทค นะครับที่ส่งข้อมูลตัวนี้มาให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ